ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ลูกขอสรรเสริญและโมทนาพระคุณ โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงกระทำกิจในชีวิตของลูก ลูกขอกล่าวอ้างพระสัญญาของพระองค์ ด้วยพระคำของพระองค์ ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด ไม่มีอาวุธใดที่สร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้ และเจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษา นี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า และการให้ความยุติธรรมต่อเขาจากเรา ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ สิบ กล่าวว่า ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนท่าน ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องอย่างเต็มขนาด ทำให้ลูกมีความมั่นใจว่าจะไม่มีเหตุร้ายใดๆ สิ่งชั่วร้ายใดๆ หรือภัยพิบัติใดมาใกล้ลูก ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการให้อธิษฐานเผื่อเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง